สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะสัปดาห์ที่ 29 หน่วยวันขึ้นปีใหม่สำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการ์ดอวยพรปีใหม่ประจำวันพุธที่ 29 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ การ์ดอวยพรปีใหม่การส่งบัตรอวยพรหรือสคส.ประเทศไทยได้รับวัฒนธรรมมาจากต่างประเทศซึ่งนิยมส่งบัตรอวยพรกันมาเป็นเวลากว่า 200 ปีคุณครูเพิ่งรู้นะเนี่ย แล้วตั้งแต่ราวศตวรรษที่ 18 หรือตรงกับปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาบัตรอวยพรนี้ปรากฏในรูปแบบบัตรเยี่ยมซึ่งเป็นกระดาษใช้เขียนข้อความเพื่อเยี่ยมเยียนกันและเพื่ออวยพรให้พบกับความสุขความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างบัตรการ์ดอวยพรปีใหม่นะคะก็จะมีข้อความเขียนอวยพรอย่างเช่น ขอให้สุขทุกวานการสมัยขอสุขพรรณนามัยสมสุขศรีเจริญลาภยศ รือไกรช่วยชัยทวีและครอบครัวมั่งมีทวีเจริญ อีกอันหนึ่งนะคะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุร พรชัยและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอัน พึงปรารถนาทุกประการเทอญ ในการอวยพรก็จะมีข้อความ อวยพร ต่างๆแล้วแต่คนที่ให้บัตรอวยพรจะอวยพรเราว่าอย่างไรนะคะแต่ส่วนมากก็จะให้มีความสุขความเจริญหรือมั่งมี ลาภยศสรรเสริญมีเงินทองไหลมาเทมานั่นเองนะคะเป็นการให้พรกันนะคะ สำหรับ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมีงานให้เด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้คือการ์ดอวยพรปีใหม่ที่คุณครูทำขึ้นมาเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ ประดิษฐ์การ์ดอวยพรปีใหม่ และก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะและก็เก็บบัตรอวยพรนั้นมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับงานศิลปะวันนี้นะคะ หน่วยวันขึ้นปีใหม่ วันนี้คุณครูให้เด็กๆระบายสีรูปดอกไม้อยู่ที่อยู่ในกระถางให้สวยงาม และอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ วิชาภาษาไทยแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำที่สะกดด้วยสระเอือ ตัวอย่างคำเช่น เรือ สะกดว่า รอเอือเรือ พูดตามคุณครูนะคะ เรือ สะกดว่า รอเอือเรือ เรือ สะกดว่า รอเอือเรือ เด็กๆอย่าลืมพูดตามสะกดตามคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนชื่อเขียนคำที่คุณครูให้เขียนด้วยนะคะ ต่อไปด้วยแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัว G G เกม สะกดตามครูนะคะ G A M E เกม แปลว่าเกม G A M E เกม แปลว่าเกม เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดไปด้วยและเขียนด้วยนะคะโอเค สำหรับแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข 39 อาราบิก 39 ไทย และก็คำว่า 39 นะคะ เด็กๆฝึกพูดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ว่าเราเขียนตัวเลขอะไรและตัวเลขแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้เขียนตัวเลข 39 อาราบิก 39 ไทย และก็คำว่า 39 ค่ะ เด็กๆ ฝึกเขียนชื่อด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ